สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 6 มกราคมปี 2024 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอล FA คัพอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบที่ 3 เบรนท์ฟอร์ดเสมอกับวูลแฮมตัน1-1 ฟูแล่มเอาชนะลอตเทแฮม1-0 และท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เอาชนะเบอร์ลี่ไป1-0 นะครับ เราไปดูผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 19 โบโลญญาเปิดบ้านเสมอกับเจนัวไป1-1 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โบโลญญาอยู่ที่ 5 มีอยู่ 32 คะแนน ส่วนเจนัวอยู่ที่ 12 ก็มีอยู่ 21 คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 19 กาซีอัมเตสเสมอกับเพนดิสปอร์2-2 เบซิกตักแพ้กับคาซิมปาซ่า1-3 และอันตันยาสปอร์ก็เสมอกับอารันยาสปอร์ไป0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเฟเนเบเช่มีอยู่ 44 คะแนน ที่ 2 เป็นกาลาตาสลายมีอยู่ 44 คะแนน ที่ 3 เป็นแท็บซันสปอร์มีอยู่ 30 คะแนน ที่ 4 เป็นเคเซริสปอร์มีอยู่ 29 คะแนน และที่ 5 เป็นเบซิกตักก็มีอยู่ 29 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นซัมซุงสปอร์มีอยู่ 15 คะแนน ที่ 19 เป็นเพนดิสปอร์มีอยู่ 15 คะแนน และที่ 20 เป็นอิสตันบูลสปอร์ก็มีอยู่ 5 คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 16 สปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านถล่มเอาชนะเอสโตรินไป 5-1 ส่วนคู่บาวิสตากับ FC ปอร์โตก็ยังแข่งขันกันไม่จบนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแข่งจบผมจะลงผลไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับ และเราไปปิดท้ายที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาคีร์กิสถานเสมอกับซีเรียไป1-1 กาตาร์แพ้กับจอร์แดน1-2 อินโดนีเซียแพ้กับลิเบีย1-2 และอิหร่านก็เอาชนะบูกินาฟาโซไป2-1 นะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ